สวัสดีค่ะ ตรงจุดนี้คือ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสติภาวนาภิรตารามตำบลทับทันนะคะ วันนี้น้ำตาลพาคุณผู้ชมมาชม
กระโดดเลยนะ คลองน้ำลงไปนู่น
ศูนย์ปฏิบัติธรรมสติภาวนาภิรตารามในช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำไหลหลากมา
ที่แล้วที่ผ่านมาช่วง
ทำให้ สถานที่แห่งนี้นะคะศูนย์ปฏิบัติธรรมนี้ท่วม
มันจะมีเห็ดโคนบอกภาษาไทยเรียกเห็ดโคนบอกเห็ดปวกไหมเต็มเลย
บนเนื้อที่ 30 กว่าไร่นะคะท่วมทั้งหมดเลย
ทั้งในตรงข้างในหล่นมาเป็นสิบๆเลยนะได้ไปเป็น
เดี๋ยวเราเดินชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ครุเป็นถังกันเลยอ่ะเนี่ย
ปีหน้าไม่พลาด
พากันมาเก็บตรงเนี้ยน่ะ
แน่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 เสียนหาเหตุ
เออ
ไม่หรอกให้เจ้าของพื้นที่เขา
เนี่ยเองนะ เป็นรากไม้ที่ต้นเดียวนะรากยาวอย่างนี้เลยนะที่เจ้าของเขาเจอที่ไร่มัน ไม้พยุง เขาก็เลยเอามาแกะสลักเป็นพญานาค แล้วทีนี้ เขาทำครีบ คนที่ทำครีบเขาบอกว่าเขาฝันนะมีตาแก่ๆคนหนึ่งมาหาเขาเขาบอกว่ามึงเอาอะไรมาใส่ให้กูเนี่ย
ขนลุกนะเนี่ย
มึงเอาอะไรมาใส่ให้กูมันไม่สวยมึงเอาออกเลยนะโอ้ยพูดพี่ก็ขนลุก <laughs> เนี่ยแต่ได้อันนี้มาแล้วชาวบ้านเขาก็แห่มา อันนี้มาจากบ้านหนองสนมบ้านหมู่ศรีนะรู้จักเนาะ นี่เขาเอามาถวายแล้วก็มาทำอันนี้ใส่ด้วยร่างไม้อะไรจะยาวเหมือนเป็นพญานาคใ
เหมือนนะเหมือนพญานาคเลย
ช่ พรสารงามนะคะ ที่เป็นคนที่มา วันนี้ทุกวันทุกเช้าประมาณมาได้2 ปีแล้วค่ะแล้วก็ วันนี้มันจะมีน้ำมาเหมือนช่วงปีที่แล้วก็แบบนี้แหละค่ะแต่ปีนี้มันจะหนักกว่าปีที่แล้ว น้ำมาได้ประมาณ3 วันนี้แล้วค่ะ3 วันที่ท่วมหมดที่พระท่าน ต้องย้ายออกจากศาลาไปฉันที่ศาลากลางหมู่บ้าน ถ้าเข้าออกนี่ก็พระท่านก็จะใช้เรือมารับมาส่งพอฉันในหมู่บ้านเสร็จก็เข้ามาจำวัด เสร็จก็ เนี่ยค่ะจะเป็นอยู่นี้3 วันแล้วค่ะและทีนี้ เห็นที่ท่วมๆอย่างนี้ค่ะน้ำลึกมากนะคะเพราะว่า มันเป็นคลองล้อมรอบวัดค่ะนี้ช่วงประมาณ4 โมงเย็นน่ะมีอีกวัดในเมืองสาขาของเพื่อนพระอาจารย์นั่นแหละเขาจะมาถวาย2 ลำแล้วก็ อีกลำหนึ่งให้ยืมเรือลำใหญ่ที่นั่งได้10 คนเขาจะให้ยืมมาช่วงประมาณ4 โมงเย็นวันนี้ ท่านเมื่อก่อนท่านสอนอยู่ มหาลัยจุฬาสงฆ์ท่านจบด็อกเตอร์ท่านพระมหาวิชาญบัวบาน นะคะท่านมาลาออกแล้วว่าท่านมาจำวัดที่นี่เป็นเจ้าอาวาสท่านเป็นคนมาสร้างวัดที่นี่ขึ้น ค่ะ สัมภาษณ์พระอาจารย์ดีกว่าเนาะ
ตอนนี้ก็ได้รู้จักกันแล้วเนาะ
เนาะ
<laughs> แนะนำกันเรียบร้อย
สัมภาษณ์พระ
อุ้ยนู่นมีป้ายอยู่นู่นด้วย อุ้ย
นี่
ตัวบ้านไหมคะ ลึกไหม
ท่านวิปัสสนาท่านวิปัสสนาแล้วท่านจะใช้ลานตรงนั้นอ่ะ
ลึกไหม
ไม่กล้าลงน้ำอ่ะ
พาดูไป แล้วไปดู
ตรงไหนคะ
ท่านไปดูตรงหน้าไป ไปได้ใช่ไหมจะมี
มาจากทางไหนกันคะ
อ๋อเพื่อนร่วมรุ่นของอาจารย์
มาจากสังขะห่อทาเตนโมปิชงาย
โนแตรโนดงสุวรรณ
โนเตรเอง
โอ้ยนายชาญที่มาตอนนั้นเนาะเขียน
นี่ต้องใช้เรือโดยสาร
จานเหรอ มีไหมอยู่นะ มีไหม
เข้าไปด้วยไหม
นะ
ขึ้นมา จะไปทำไมเดี๋ยวเขาจะพาอาคันตุกะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่อยู่นิ่งๆ
คือถ้าน้ำนิ่งอ่ะ
อันนี้ไปไหนไปชมใช่ไหม
ไปชม
ไปชมอ๋อไปเรา
ระวังระวัง
เมื่อช่วงที่เดือนไหนหรือปีที่แล้วใช่ไหมเดือนอะไร
ก็หน้าแล้งของทุกปีค่ะ จะจัดเป็นปฏิบัติธรรมที่นี่ค่ะ
พูดต่อพูดต่อ
สถานที่ภาวนาสำหรับผู้ปรารถนาพ้นทุกข์มีทุกข์ไหมน้องถ้ามีทุกข์ก็มานะ
อ๋อ <laughs> มีทุกเรื่องเดียวค่ะเงิน
ใช่ไหม
ทุกเรื่องเดียวเรื่องเงินปัจจัยหลัก
เอิ้นปวกก็ปวก
เออ
ตรงนี้
โพ่
ปวก
ไม่ใช่
นเนาะ
เหมือนกันค่ะ
อันนี้ปวกอันนั้นโพ่นมันบ่
เออจ้า
ปวก
ปวกกับโพนก็ใกล้เคียงกันนี่แหละ
โอเคงั้นตามมา
ต้องถามครูครูผู้พายเรือสุดยอดเลย
ตามเด้อ
สุดยอดเลย
ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันเลยน้องเอ้ย น้ำมาพี่ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน
โอ้มันเป็นบันไดใช่ไหมคะ
จ้าเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมา ท่านทำทางเดินที่เป็นทางปูนรอบป่า650 เมตรแต่พอทำเสร็จ700 เมตรมันจะเป็นทางปูนเดินรอบป่าเลยรอบคลองน้ำเลยค่ะ
จุด ศูนย์ปฏิบัติธรรมสติภาวนาภิรตารามตำบลทับทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะวันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมแล้วก็มาดูมวลน้ำภายใน3วันดูมวลน้ำเยอะขนาดนี้ตัวน้ำตาลตัวเตี้ยนะคะถึงเอวและระดับเอวก็แต่ว่ายังไม่เป็นอันตรายอะไรเนาะแต่ความสะดวกก็ไม่มีนะคะเพราะว่า พระครูพระอาจารย์เนี่ยต้องไปฉันที่ศาลากลางหมู่บ้านนะคะ
สะพาน
ไม่
ดู
ถ้ากระเป๋าเปียกนี่คือหมดเลยนะนี่
เปียกแล้วนี่เปียกหมดแล้ว
ทุกอย่างอยู่ในกระเป๋านี่หมดเลย
อุ้ยถึงอกฉันแล้วผู้ใดมันมาลักไปมันต้องบูชามันต้องเอาเงินให้เขาวัด เพราะมันว่าอยากได้อีหยังก็มาเอาไป
นาคีนาคาคือว่า
บันไดสองขั้นนะจ๊ะ เนี่ยบันไดสองขั้น
ว้า
สามกับขั้นแรก
ข้างหลังด้วย
ข้างหลังเดี๋ยวพี่อุ้มลงมาตรงนี้เลย <laughs> ให้พี่แก้วอุ้มนะมาจ้า มาจ้า จับเลยจับเรามาเนี่ย อย่าจับแล้วจับ จับกระเมนด้วย
จับขอบมันจับขอบมัน เอาเดี๋ยวมันสุด
มือกัน
มาค่ะ ดูแลกันและกัน
ไอ้คนถ่ายก็ปล่อยไว้ตรงนั้นแหละ ดูน้ำมันมาดูไม้มันนั่นจริงนะ น้ำมันนะระวังทางต่าง
พี่ก็พาไปไลฟ์สดมาแล้ว
คือ
นักหัว
ไป
นักหัวเรียก
เห็นกุฏิพระอาจารย์หรือยังครับ
ยังค่ะยังค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปกุฏิพระอาจารย์นะครับ
เดินมาตรงนี้
แล้วก็มาดึงเลยนี่เลย
มาพี่ต้นนี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว แต่เขาหยอกกันนี่ซื่อ
เราจะเดิน อันนี้คือกลางสระเลยนะครับ
จะพาไปชมกุฏิพระ
กุฏิมีกี่หลังคะเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9กับของพระอาจารย์ หลังละ40,000โยมเขาสร้างให้หลังละ40,000ถ้าใครมีจิตศรัทธาก็บริจาคสร้างให้ได้นะจ๊ะ ตรงเนี้ยเบื้องน้ำเนี่ยที่เขาว่ายเนี่ยตรงนั้นจะเป็นสระ เริ่มเข้าชัน โอ้ยถึงขอบเตียงแล้วอ่ะ ป้าด ป่ายมันหล่ม
ทำจังไหนเนาะทำหน้าสวย
เออก็มันสวยอยู่แล้วนะ
เสียงออก
บ๊ายบายค่ะ
ยายชนด้วย
เขาไม่ได้อยู่รุ่นเจ้าได้ลงพอ
นี่รุ่นเดียวกัน
หลวงพ่อจะไปทางไหนครับจะหันหัวเรือให้
ครับไปนู่นแหละ
ขนาดเตียงยกสูงนี่
ให้กราบพระพุทธรูปก่อนนะครับ จะเดินทางปลอดภัยครับเพราะว่าจะพาเดินทางยาวแล้วครับตอนนี้ ครับนะ
ทำท่าหลุดมือหน่อย
คอยว่ายน้ำบ่เป็นคอยอยู่นี่เบิดมื่นล่ะคอยให้ ราตี อาทาติ จันทิมา สันนันโท คติโย ตาปาติชา เย ตาปาติปามาโนอาคาสะพะ โหรติ พุทโธ สังฆังติเตชะสัง อันนี้ก็ห้องน้ำหนึ่ง สุกา สัง
ตรงที่นั่นพาเพิ่นไปยัง
พี่ดี
เห็นไหม
ไม่กล้าขยับใช่ไหมตัวเองก็ขยับ
สนุกไหมลูก
ลงหน้าเขาเลยบอก